รายการค้าวันที่ 25 มกราคม จ่ายหนี้ให้กับบริษัท แคนนอน มาร์เก็ตติ้ง ประเทศไทย จำกัด สำหรับอินวอยซ์ตามใบรับวางบิลเลขที่อ้างอิง 1160 โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ 4567129 ลงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2560 จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัทเลขที่บัญชี 0796335610 เราจะไปที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ คลิก Workflow ค่ะ เลือกใบเสร็จสินค้าค่ะ เล่มเอกสาร เล่มเอกสาร 0001 ใบเสร็จจากเจ้าหนี้ คลิกโอเคค่ะ ค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะกด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่โปรแกรมจะรันให้เรานะคะ เรามาที่เลขที่อ้างอิงกันเลยค่ะ เลขที่อ้างอิงคือ 1160 นะคะ วันที่เอกสารนะคะ คือวันที่ 25 มกราคม 60 นะคะ รหัสผู้ขายให้เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในรายการนี้นะคะ เราจะจ่ายหนี้ให้กับบริษัท Canon Marketing ประเทศไทยจำกัดค่ะ ให้เรา Enter เลือกเลยนะคะ ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทยให้เรากด Yes ค่ะ เรามาตรงค้นใบวางบิลนะคะ ให้เราเปลี่ยนตรงนี้จาก N เป็น Y ค่ะ เลขที่ภายในให้เราใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ เราจะเลือกใบวางบิลขึ้นมานะคะ เลขที่อ้างอิง 1160 คลิกถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมข้างหน้าค่ะ แล้ว Enter ค่ะ ตรงนี้ให้เรากดโอเคนะคะ กดโอเคค่ะ รายการ Invoice ก็จะขึ้นมาให้เรานะคะ คือรายการวันที่ 18 มกราคม 60 นะคะ จำนวนเงิน 63,344 บาทค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาที่รายการจ่ายกันเลยนะคะ ตรงคอลัมน์ชนิดนะคะ ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ประเภทเอกสารธนาคาร เราจ่ายเป็นเช็คนะคะ เราจะใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ให้เราเลือก CW นะคะ ถอนโดยเช็คค่ะ ตรงเลขที่เช็คนะคะ เราจะใส่ 4567129 ค่ะ เสร็จแล้วกด Enter นะคะ โปรแกรมก็จะรันวันที่เช็ค วันที่รับจ่ายเช็คให้เราอัตโนมัตินะคะ แต่เราจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะคะ คือวันที่เช็ค เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 60 นะคะ ตรงนี้ก็คือชื่อผู้รับนะคะ คือบริษัท Canon Marketing ประเทศไทยจำกัดค่ะ เราก็จะมาที่สมุดบัญชีเงินฝากนะคะ ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ รายการนี้นะคะเราจะเลือกบัญชีเงินฝากกระแสรายวันค่ะ คือรหัส 001 ค่ะ โปรแกรมก็จะรันให้เรานะคะ เลขที่บัญชีก็คือ 079-6-3356-10 นะคะ รหัสธนาคารของเจ๊ก็คือ เคแบงก์กสิกรไทยค่ะ เสร็จแล้วให้เรากด F10 เพื่อเซฟนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยอดตรงนี้กับรายการ Invoice ก็จะมีจำนวนเท่ากับ 63,344 บาทเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วให้เรากด F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีให้เราอัตโนมัตินะคะ คือเครดิตเจ้าหนี้การค้า 63,344 บาท เดบิตเช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชี 63,344 บาท ยอดรวมด้านเดบิตและด้านเครดิต 63,344 บาทเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วให้เรากด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ตรงนี้จะถามว่าเราจะพิมพ์ไหม ไม่พิมพ์ให้กด No นะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด F7 เพื่อออกเลยนะคะ ตรงนี้ก็ให้เรากด F7 เพื่อออกเหมือนกันค่ะ กด Cancel ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รายการค้าวันที่ 25 มกราคมค่ะ